เครื่องปั่นไฟสายพันธุ์ดุพร้อมระบบเชื่อมในตัว ต้องเครื่องปั่นไฟ ทู in วัน จากเครื่องยนต์ Tomitsu สองร้อยสิบสอง ซีซี แรงบิดสูง ทำงานร่วมกับไดปั่นไฟสร้างกระแสไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้อย่างต่อเนื่อง สามารถเชื่อมและใช้ไฟฟ้าได้พร้อมกันโดยไม่มีสะดุด ระบบเชื่อมจ่ายกำลังไฟสูงถึง สองพัน แอมป์ ใช้งานลวดเชื่อมได้ถึง สี่ มิลลิเมตร ช่วยให้การเชื่อมเป็นไปอย่างราบรื่น และลายลวดเชื่อมประสานกับเหล็กได้อย่างสมบูรณ์แบบ ชุดปั่นไฟมาพร้อมกับโครงเหล็กขนาดใหญ่ ป้องกันการสั่นสะเทือน และช่วยให้การเคลื่อนย้ายสะดวกมากยิ่งขึ้น ถังน้ำมันขนาดใหญ่ความจุสูงถึง ยี่สิบห้า ลิตร สามารถเดินเครื่องได้ต่อเนื่อง หก ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ ลานสตาร์ทแบบดึงเบา เครื่องสตาร์ทติดง่าย ไม่ต้องกระชากแรง ชุดสายเชื่อม สิบบวกสาม เมตร แบบหนาพิเศษ พร้อมใช้งานเชื่อมได้ทันที
งานหนักต้อง Tomitsu